สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เข้าสู่ช่อง อิง ลิงอิง Channel ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่สุพรรณบุรีครับที่ทุ่งนาของเราเลยครับสวยไหมครับ
นี่ทุ่งนาของใครครับ
ของแม่ผมครับ หรือย่าหรือยายก็ได้ครับผม
มาทำอะไรที่สุพรรณครับ
มา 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 มาหายายครับผม
เหรอ มาเยี่ยมยายเหรอครับ
ครับผม
แล้ววันนี้จะพาทำอะไรครับ อิงจะพาไปทำอะไร
ปั่นจักรยานไปรอบทุ่งนาเลยครับ
โอ้โหปั่นจักรยานรอบทุ่งนาเหรอ
แล้วข้างหลังผมก็คือทุ่งนาของยายแอลนะครับผม
เหรอ
ครับผม
เดี๋ยวจะไปทำอะไรต่ออีกเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูแม่ทำอะไรครับ ตอนนี้แม่ทำอะไรครับ
ได้ตก ตกเบ็ดครับผม
หืม
ตกปลา
หาปลาเหรอครับ
หาปลาหมอปลาอะไรไม่รู้ครับปลาสวายก็มีครับ
อิงอิงต้องหาด้วยไหมครับ
หาครับผม
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับ
ครับผมเดี๋ยวผมปัดจักรยานเลยนะตามผมมานะครับ
ครับ ไปเลย
We are the champions. We are the champions, my friend.
ตกปลาตรงไหนลูก
ต้องตรงนู้นนะครับผม ครับผมตามผมมานะครับ โอเคนะครับนี่ก็ถึงที่แม่ตกปลาแล้วนะครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำ ตกปลาตกเบ็ดครับผมได้ยังครับแม่
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้ทุกคน
ยังเลย
หนูจะตก หนูจะตกปลาด้วยไหมครับ
ได้ครับผมให้ผมตกปลาได้ไหม
ได้ครับ
ได้กี่ตัวแล้วแม่
ยังเลย
จะได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
หาปลาอะไรครับ
หมอ ปลาแล้วก็เอาตอนเนี้ย
หมอ
อ้าวไอ้ทำนน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ไปไปซื้อที่ตลาดไหม
เดี๋ยวเรามาปล่อย
เอ้ยหากินต้องได้กิน
หากินเองดีเดี๋ยว
อย่าเล่นผมแม่
ไหนหนูลองลองหนูจะทำไหมนะจะหยิบกับแม่เลย
นี่ไง
ให้แม่ใส่อันใหม่
แม่ไม่ใส่แฮนด์ใหม่ให้ มานั่งรอ มานั่งรอ
ตอนนี้นะครับผมก็มาตกเบ็ดแล้วนะครับตกเบ็ดแล้วนะครับเพราะว่าแม่ทำเหยื่ออยู่ครับผม
คิดว่าจะได้กี่ตัวครับวันนี้
โอ้ หกตัวห้าตัวแล้วครับ
ถ้าไม่ได้เราทำไงดีครับ
ซื้อจากตลาดเอาครับ
ซื้อจากตลาด <laughs> ไหนครับ
แล้ว
ฮะ
ได้ปลาแล้ว
ไหนไหน
นี่ปลา
ปลาอะไร โอ้โห ปลาอะไรอ่ะ
ปลา ไม่
ปลาไม้ โอ้โห โอ้โหในตัวใหญ่เลยปลาอะไรแม่
ปลาหมอปลาหมอ
อื อ
กลางยืนแน่นอน อ่ะแม่ใส่ดู
ยอดเลย ไหนปลาอิงหามาตรงไหน นี่นี่ นี่ใช่ไหมเนี่ยของอิงหามาเนี่ย
ครับผม
อิงหาได้กี่ตัว
สามตัว
สามตัว แล้วทำอะไรกินบ้างเนี่ยทำอะไรกินบ้างแม่
ปลาทู
ปลาทูอะไรล่ะปลาหมอ
เหรอปลาทูหมอไง
แกงส้มหน่อไม้
เขาเรียกว่าปลาทู
ข้างบ้าน
ไม่เขาเรียกว่าปลาทูหมอ
กินกับผัก อันนี้อะไรฟักทองปลูกเอง
ทองต้ม
ผัดฟักทอง
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบปลูกเองมะละกอแล้วก็น้ำพริกมะขาม โอ้โหอันนี้ทานกับใครบ้าง
อ่าแม่ยาย ตา พ่อ
ตาหรือทวด
ตา
ตาใช่ไหม แล้วอิงอ่ะกินอะไร
ฮัลโหล
โอ้อิ่มยัง
หนู
อิ่มยัง
อิ่มยัง
นะ
อิ่มยัง
ยัง
อ๋อมาถือของหวานกันแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแตงไทยนะครับแตงไทยโอ้กินไปหมดแล้วนิดนึง แตงไทยแตงไทยนี่ปลูกเองยายปลูกเองใช่ไหมอิง แตงไทยยายปลูกเองใช่ไหม
ไม่รู้หาแม่ด้วยครับผมไม่รู้
แล้วก็มันมันเผา
แตงไทย มันยายก็ปลูกเอง
ไหนแม่ชิมให้ดูหน่อย อร่อยไหม
อร่อยหวาน
ปลูกเองเหรอยายปลูกเองเหรอ
ปลูกเองหลังบ้าน
พาไปดูต้นหน่อยสิ
พรุ่งนี้
ยายไป ไปไป
ขายพอดีลูกขายพอดี
โตเป็นนุ่มเลย โตไวเนี่ย
โอ้โหกินอย่างอะไร
โอ้มันนี่
วันนี้ตัวเล็กอยู่นะ
ไม่สู้เลยนี่สู้เลย
โน่นกับข้าวโน่น กับข้าวโน่น ใส่บาตรลูก
โตเป็นนุ่มแล้วเว้ยเฮ้ย เอาใช่เลย
ด้วยว่า เอานั่งฟัง
เปิดแล้วเอ้า
<laughs> ทำอะไรกัน
อะไรกำลังอัดอยู่
เล่นอะไรครับ
ทุกคนมามาที่ห้องไฟ เงียบๆใครตายแล้วห้ามพูดตายแล้วห้ามพูด
ไม่ หมายถึงให้ทุกคนมาห้องไว้ว่ายังมีเฟซอยู่ปะ
เนี่ย เรียบร้อย
จะดื้อพ่อดื้อแม่นะครับ
ทำไมมีแต่เสียงลมวะเสียงสวดมนต์
อย่าดื้ออย่าตะพ่อกับแม่นะครับ อ่านหนังสือมั่งลูกนะ เอาเสียงแม่โทรมาเดี๋ยว
บายบาย เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าวันที่สิบ